5 soundbar ที่รองรับ Dolby Atmos ตัวไหนจะเหมาะกับห้องของคุณไปดูกันครับ ตัวแรก JBL Bar 5.0 Multi Beam soundbar ขนาดเล็กที่มาพร้อมสเปคที่ครบแบบจัดเต็มไม่แพ้ตัวใหญ่ เริ่มตั้งแต่ Channel เสียงนะครับ ให้ลำโพงมาถึง 5 ดอก แถมยังมี Passive Radiator มีมาให้ถึง 4 ตัว 4 ตัวนี้จะช่วยในการขับเสียงเบสให้กระหึ่มยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นเสียงธรรมดาหรือเสียงเบสย่านต่ำนะครับ ลงได้ค่อนข้างลึกเลย เท่านั้นยังไม่พออย่างที่เกริ่นไปแล้วนะฮะ หัวข้อก็คือรองรับ Dolby Atmos ใช่ไหม ตัวนี้นะครับรองรับ Virtual Dolby Atmos เป็นการจำลองเสียงยิงขึ้นไปบนเพดาน และสะท้อนย้อนกลับมาที่ตัวคุณผู้ฟังนั่นเองกำลังขับสูงสุดอยู่ที่ 250 วัตต์นะครับ แล้วก็สามารถสั่งการด้วยเสียงผ่านตัว soundbar ได้เลย ส่วนการส่งผ่านภาพรองรับ 4K HDR Pass Through แล้วก็ Dolby Vision ด้านการเชื่อมต่อรองรับไม่ว่าจะเป็น Bluetooth Wi-Fi นะฮะ และ AirPlay 2 ส่วนการเชื่อมต่อแบบมีสายนี่อันนี้รองรับ HDMI eARC ด้วยก็มาให้ 1 ช่องสำหรับ eARC นะ เท่านั้นยังไม่พอครับ ถ้าระบบของคุณไม่ว่าเครื่องเล่นไม่ว่าตัวไฟล์เนี่ยจะไม่รองรับไม่มี Dolby Atmos เนี่ยไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าทาง JBL เองเนี่ยเขามีระบบที่เรียกว่า Multi Beam ระบบนี้จะช่วยจำลองเสียงเหมือนกับมีอะไรมีโดมนี่แหละฮะมาครอบคุณนั่นเองทำให้เสียงเนี่ยใกล้เคียง Dolby Atmos ได้เช่นกัน ก็อันนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะมีไฟล์ Dolby หรือไม่มีก็ถือว่าดูหนังได้มันๆเลย ในราคาที่จับต้องได้ และพื้นที่เนี่ยไม่ใหญ่จนเกินไป ตัวต่อมาอันนี้เนี่ยเป็นกระแสที่ถูกพูดกันอย่างมากนะครับ กับแบรนด์ Bose แบรนด์ Bose เนี่ยปกติเนี่ยเขาจะทำเครื่องเสียงลำโพงต่างๆ ระยะหลังมาเขาก็หันมาทำ soundbar ด้วย แต่ตัวนี้ความพิเศษก็คือเปิดตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็น soundbar ตัวแรกของ Bose ที่รองรับ Dolby Atmos แล้ว นี่คือ soundbar ตัวแรกของ Bose นะฮะ ที่รองรับระบบเสียง Dolby Atmos ชื่อว่า Bose Smart Soundbar 900 ตัว soundbar ด้านหน้าเนี่ยจะประกอบไปด้วยลำโพงเนี่ยนะ Front Speaker 5 ดอกนะฮะ อันนี้แค่ด้านหน้านะครับ ได้แก่ตัว Transducer 4 ดอกและ Tweeter 1 ดอก นอกจากนั้นยังมีดอกลำโพงสำหรับยิงเสียงขึ้นด้านบนอีกถึง 2 ดอกด้วยกัน ซึ่ง 2 ดอกนี้ก็จะช่วยในการจำลองเสียง Dolby Atmos นั่นเอง ส่วนใครที่มีเครื่องเล่นหรือไฟล์ต่างๆเนี่ยที่เป็นไฟล์ธรรมดายังไม่รองรับ Atmos เนี่ยไม่เป็นไรเช่นกันนะครับ เพราะว่าทาง Bose เนี่ยเขาก็มีเทคโนโลยีของเขาเองเช่นกันเรียกว่า Bose True Space นั่นเองก็เป็นจำลองเสียงให้ใกล้เคียงจากเสียงที่มาด้านบน นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีเทคโนโลยี Adapt IQ ซึ่งก็จะมาช่วยในการปรับจูนระบบเสียงให้มีความลงตัวมากที่สุดกับห้องของเราอันนี้เหมาะสำหรับห้องขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ยถือว่าเอาอยู่เลยทีเดียวนะฮะ เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าบางทีห้องเราไม่ใช่ห้องใหญ่ๆเหมือนโรงภาพยนตร์ใช่ไหมอาจจะมีสิ่งกีดขวางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะตู้หรือเตียงนะครับ ไม่เป็นไรนะฮะ ก็ตัวนี้เนี่ยจะมีระบบในการช่วยตรวจจับสิ่งกีดขวางต่างๆ และปล่อยเสียงออกมาให้balance สมบูรณ์มากที่สุด การเชื่อมต่อจะมีแบบไร้สายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Bluetooth Wi-Fi AirPlay 2 มาครบ ส่วนแบบมีสายนะฮะ ก็รองรับการเชื่อมต่อ HDMI eARC ต้องบอกก่อนนะครับว่า soundbar ตัวนี้เป็น soundbar เดี่ยว Standalone แต่ถ้าใครคิดว่าในอนาคตจะมีห้องขยับขยายใหญ่ขึ้นเผื่อจะเป็นบ้านเป็นห้องนั่งเล่นที่ใหญ่ขึ้นนะฮะ คุณก็สามารถซื้อลำโพง surround มาเพิ่มเติมได้นะครับ หรือจะเป็นซับวูเฟอร์เพิ่มเสียงเบสให้ดังกระหึ่มยิ่งขึ้นก็ได้เช่นกัน โดยถ้าคุณซื้อมาเพิ่มเนี่ยก็เพียงแค่เชื่อมต่อแบบไร้สายผ่าน Wi-Fi นะครับ ระบบของทาง Bose เนี่ยนะเขาเชื่อมต่อกันแบบครบวงจรเลยทีเดียว อีกแบรนด์หนึ่งที่อดพูดถึงไม่ได้เลยนะฮะ เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเช่นกัน ก็คือ Sony นั่นเอง ปล่อย soundbar เรือธงอย่าง HT A7000 soundbar ที่รองรับ Dolby Atmos ระดับเรือธงของทาง Sony เขา soundbar รุ่นนี้มาพร้อมกับ Channel เสียง 7.1.2 Channel แบบมี Subwoofer ในตัวเลยนะครับ Built in เข้ามาในตัวเลยกำลังขับรวมอยู่ที่ 500 วัตต์ ตัวนี้รองรับ Dolby Atmos ต้องบอกว่า โอ้โห เสียงเนี่ยสุดล้ำจริงๆ แต่ถ้าใครไม่มีก็ no problem นะฮะ no problem ไม่มีปัญหาอีกเช่นกันนะ เพียงแค่คุณกดปุ่ม Immersive นะครับบนรีโมท ระบบนี้ก็จะจำลองเสียงให้ใกล้เคียงกับระบบ Dolby Atmos โดยเป็นการทำงานระหว่างเทคโนโลยีของทาง Sony เขานะครับ 2 เทคโนโลยีด้วยกัน ได้แก่ S-Force Front Surround Pro จำลองเสียงด้านรอบข้างนะครับในแนวราบ และ Vertical Surround Engine จำลองเสียงในแนวดิ่งนั่นเอง เสียงที่จะออกมาก็จะออกมาสมบูรณ์แบบ 3 มิติเลยครับ ในส่วนของการส่งผ่านภาพรองรับไม่ว่าจะเป็น 4K หรือ 8K ก็ได้นะครับ Pass Through รวมไปถึง Dolby Vision ก็ได้เช่นกัน ส่วนการตรวจจับวัตถุต่างๆในห้องนะครับ ตัวนี้มีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Sound Field Optimization ก็คือช่วยวัดตำแหน่งปรับโทนเสียงปรับเสียงต่างๆเนี่ยให้เหมาะสมกับห้องของคุณสภาพแวดล้อมของคุณนะ นอกจากนั้นก็ยังมี Acoustic Center Sync สำหรับใครที่มีทีวี Sony Bravia รุ่นที่รองรับเนี่ยสามารถที่จะวางไว้เป็น Center Speaker ได้เลยนะฮะทีวีของคุณ soundbar ตัวนี้ก็จะทำงานร่วมกับทีวีได้อย่างสอดประสานกันเลย ส่วนการเชื่อมต่อนะฮะรองรับไม่ว่าจะเป็น Bluetooth Wi-Fi AirPlay 2 ส่วนแบบมีสายรองรับ HDMI eARC และเช่นเดียวกันกับ Bose นะครับ ตัวนี้ถ้าใครที่คิดว่าอีกหน่อยจะขยับขยายห้องให้ใหญ่ขึ้น หรือมีพื้นที่ในการวางลำโพงเนี่ยให้ชุดขยายใหญ่ขึ้นเนี่ยก็สามารถซื้อ surround ซื้อซับวูเฟอร์เนี่ยมาต่างหากได้เลยนะครับ และต่อกันแบบไร้สายได้อีกด้วย soundbar เรือธงของ Bose มีแล้วของ Sony มาแล้วนะครับ และรุ่นต่อไปที่ผมกำลังจะพูดถึงนั่นก็คือ Samsung นั่นเอง soundbar ตัวท็อปจาก Samsung นะครับ ตัวนี้ชื่อว่า HWQ950A มาใหม่ล่าสุด ระบบเสียงจัดเต็มนะฮะที่ 11.1.4 Channel โอ้โห เยอะมาก ๆ เรียกได้ว่าจุด1เนี่ยก็คือในส่วนของ Subwoofer ของเบสแยกออกมาต่างหาก และจุด 4 ก็คือจุดที่ยิงขึ้นไปนะฮะสะท้อนเพดาน 4 จุดด้วยกันทำให้เราเนี่ยได้ยินเสียง Dolby Atmos กันแบบเต็มอิ่มจุกๆกันเลย ความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนอกจากรองรับ Dolby Atmos แล้ว ระบบนี้เขายังแถมมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นซับวูเฟอร์เนี่ยต่างหากมาเลยให้ 1 ลูกใหญ่ๆ พร้อมกับลำโพง surround มาให้เป็นคู่เลยนะครับ โอ้โห ด้านหลังนี่ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรมาโอบล้อมคุณยังไงอย่างนั้นเลย และเมื่อกี้นี้ผมบอกทาง Sony เนี่ยเขาเชื่อมต่อ sync กับ Bravia เป็น center speaker ใช่ไหมส่วนทาง Samsung เขาก็มีเทคโนโลยีเหมือนกันนะครับ เรียกว่า Q Symphony Q Symphony จะช่วยให้ทีวีและ soundbar ของทาง Samsung เนี่ยสอดประสานการทำงานเหมือนบรรเลงเพลงบรรเลงเสียงไปพร้อมกันแบ่งหน้าที่การทำงานทำให้เราได้ยินเสียงได้ครบวงจรมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นแล้วยังมาพร้อมฟีเจอร์ Space Fit Sound Plus ช่วยปรับเสียงให้เหมาะกับห้องของเรา การเชื่อมต่อก็เช่นเดียวกัน รองรับ Bluetooth Wi-Fi AirPlay 2 ส่วนด้านหลังก็จะมีการเชื่อมต่อแบบมีสายนะครับ HDMI eARC รองรับครับ สามารถเชื่อมต่อเข้ากับทีวีได้เลย ส่วนการส่งผ่านภาพ Pass Through นะครับ ก็รองรับไม่ว่าจะเป็น 4K และ HDR10 Plus ปิดท้ายกันด้วย soundbar ตัวที่จะพูดถึงนี้เป็นตัวที่หลายคนเนี่ยถามเข้ามากันเยอะมากนะครับ แล้วฟังก์ชันลูกเล่นเขาเนี่ยมาครบครัน ผมกำลังพูดถึง JBL Bar 9.1 ครับ Bar 9.1 เป็นบาร์ตัวท็อปเลยนะครับของทาง JBL กำลังขับเนี่ยโดยรวมมากถึงเกือบ 1,000 วัตต์แล้วนะ 820 วัตต์ ความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนอกจากรองรับระบบ Dolby Atmos แล้ว ตัวนี้นะฮะเขายังมาเป็นเซตครับ ไม่ได้มาแค่ตัวเดียวๆนะครับ มาพร้อมกับซับวูเฟอร์ขนาด 10 นิ้วแบบไร้สาย นอกจากนั้นแล้วก็ยังมาพร้อมกับ surround นะครับ เป็น surround ข้างหลัง 2 ตัวเลยนะครับผม นั่นก็หมายความว่าเสียง surround เนี่ยเป็นแบบ True Surround นะครับ ไม่ต้องจำลองกันแล้วนะครับ มาแบบจากด้านหลังจริง ๆ เลย ที่สำคัญ surround ของเขาสามารถประกบกับตัวหลักเพื่อทำการชาร์จ และนำดึงออกมา Stand alone ได้นะครับ โอ้โห เท่มากเลยนะครับ เป็นการใช้งานแบบไร้สายนั่นเอง และก็ยังรองรับฟีเจอร์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Google Chromecast หรือ AirPlay 2 ในตัวด้วย การเชื่อมต่อรองรับไม่ว่าจะเป็น Bluetooth Wi-Fi และ HDMI eARC ครับ 5 รุ่น 5 แบบ 5 สไตล์ ห้องของคุณเหมาะกับแบบไหน เหมาะกับรุ่นไหน เม้นต์มาบอกเรากันได้นะครับ ซึ่งใครสนใจเนี่ยก็ลองเข้าไปดูใน Website นะฮะเดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ด้านล่างของทางร้านเขาให้ดูนะครับผม และก็สามารถสั่งซื้อพร้อมกับราคาพิเศษมากมายเลยนะฮะ และถ้าใครสนใจอยากให้ผมเปรียบเทียบรุ่นต่างๆ แบบนี้นะครับ สินค้าไอทีแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่างเช่นกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวแบบนี้จัดเต็มให้คุณผู้ชมทุกสัปดาห์ อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณยังไม่รู้ อย่าเพิ่งซื้อครับ